พบกับเรา ดร.เกียรติศักดิ์ ทนายธนิพนธ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ และทีมทนายความ
สวัสดีค่ะ ดิฉันอัชราพันธ์ ชัยสถาน ทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธ และทีมทนาย มีเพื่อนจากใน เฟซบุ๊ก นะคะ ได้โทรมาสอบถามเกี่ยวกับการป้องกัน การป้องกันโดยชอบด้วยกฎหมาย ตามมาตรา หกสิบแปด แห่งประมวลกฎหมายอาญา วางหลักไว้ว่า ผู้ใดจำต้องกระทำการใดเพื่อป้องกันสิทธิของตนหรือของผู้อื่น ให้พ้นจากภยันอันตรายซึ่งเกิดจากการประทุษร้ายอันละเมิดต่อกฎหมาย และเป็นภยันอันตรายที่ใกล้จะถึง ถ้าได้กระทำพอไปสมควรแก่เหตุ การกระทำนั้นเป็นการป้องกันโดยชอบด้วยกฎหมาย ผู้นั้นไม่มีความผิด ซึ่งการกระทำเพื่อป้องกันนี้นะคะ ถึงแม้ว่าจะเกิดความเสียหายบ้าง แต่ถ้าได้กระทำไปพอสมควรแก่เหตุ ก็เป็นการป้องกันโดยชอบด้วยกฎหมาย ผู้นั้นย่อมไม่มีความผิด ซึ่งมีหลักเกณฑ์การป้องกันการชอบด้วยกฎหมาย หนึ่ง มีภยันอันตรายซึ่งเกิดจากการประทุษร้ายอันละเมิดต่อกฎหมาย หมายถึงจะต้องเป็นภัยอันเกิดจากการกระทำของตัวบุคคล จึงจะถือว่าเป็นภยันอันตรายซึ่งเกิดจากการประทุษร้ายอันละเมิดต่อกฎหมาย แต่ว่าถ้าภยันอันตรายเกิดจากการกระทำของสัตว์โดยตรง ซึ่งมีคำพิพากษาที่ศาลได้มีคำพิพากษาไว้ฎีกาที่ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ ทับ สองห้าหนึ่งหนึ่ง ช้างตกมันวิ่งไล่แทงทำร้ายจำเลย จำเลยจึงต้องยิงช้างเพื่อหลีกเลี่ยงอันตราย จำเลยจะอ้างเพื่อป้องกันไม่ได้ เว้นแต่ว่าควรจะใช้สัตว์เป็นเครื่องมือในการประทุษร้าย ยกตัวอย่างเช่นนะคะ นายกยุให้สุนัขมากัดจำเลย จำเลยจึงยิงสัตว์เพื่อเป็นการป้องกัน การกระทำเหล่านี้นะคะ จึงสามารถอ้างได้ ผู้ที่จะอ้างการป้องกันโดยชอบด้วยกฎหมายนั้น จะต้องไม่มีส่วนผิดในการก่อให้เกิดภยันอันตรายเกิดขึ้นด้วย แต่ถ้าผู้นั้นจะอ้างการป้องกันนั้น มีส่วนก่อให้เกิดภยันอันตรายนั้น ก็ไม่สามารถอ้างป้องกันได้ ภยันอันตรายซึ่งเกิดจากการประทุษร้ายอันละเมิดต่อกฎหมายนั้น จะต้องเป็นภยันอันตรายที่ใกล้จะถึง คือภยันอันตรายซึ่งเกิดในขณะนั้นนะคะ ถึงถึงขนาดที่ว่าถ้าหากไม่ป้องกันตัวในขณะนั้น ก็จะเกิดอันตรายแก่ตนหรือผู้อื่นได้ ผู้กระทำนั้นจำต้องเป็นการกระทำเพื่อป้องกันสิทธิของตนหรือของผู้อื่น ให้พ้นจากภยันอันตราย การกระทำเพื่อป้องกันนั้น จะต้องกระทำพอสมควรแก่เหตุ คือ การกระทำเพื่อป้องกันจะต้องได้สัดส่วนกับภยันอันตรายที่เกิดขึ้นจากการประทุษร้ายอันละเมิดต่อกฎหมาย เช่น ภยันอันตรายที่เกิดขึ้นจากการถูกตบหน้า จะป้องกันโดยการใช้ปืนยิงถือว่าไม่ได้สัดส่วนกัน การกระทำเพื่อป้องกันนั้น ถ้าผู้กระทำได้ใช้วิถีทางน้อยที่สุด ที่จะทำให้เกิดอันตรายแล้ว ก็ถือว่าเป็นการกระทำสมควรแก่เหตุ หากท่านไม่ได้รับความเป็นธรรมและยากจน ท่านไม่ต้องไปเสียกำลังใจนะคะ ทางสภาทนายความของเราช่วยเหลือให้ท่านฟรี ท่านสบายใจได้ค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะ ขอบคุณที่ไลค์ ขอบคุณที่แชร์ต่อ ขอบคุณที่บอกต่อ และขอบคุณที่ร่วมกันทำความดี เพื่อความดี ดิฉัน อัชราพันธ์ เสสถาน ทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธ และทีมทนาย สวัสดีค่ะ